พบอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โรงเรียนดีมีวินัยไปศึกษา เลือดขาวเราน้องพี่เลิศปัญญา ที่นำพาแสงสว่างทางสดใส เพราะปัญญาพลานามัยให้สมบูรณ์ ศิษย์เทิดทูนครูอาจารย์แต่นานมา เอกลักษณ์ของเราสถานศึกษา ยิ้มง่ายไหวสวยรวยคุณธรรม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการ PHTV ประจำวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2567
ข่าวเช้าวันนี้ขอเสนอ รู้จัก AI ปัญญาประดิษฐ์คืออะไร คำว่า AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence คือโปรแกรมเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หรือที่คนไทยมักเรียกกันว่าปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงในการประมวลผลข้อมูลอย่างรวดเร็ว สามารถเรียนรู้และวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างแม่นยำ ทำให้มนุษย์นำเทคโนโลยี AI มาใช้เป็นตัวช่วยในการคิดและแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นำมาใช้อะไรได้บ้าง AI รับคำสั่งเสียงในสมาร์ทโฟน เช่น Siri และ Alexa Google Maps ระบบช่วยนำทาง และแสดงผลการจราจร โปรแกรมช่วยแปลภาษา อย่างไรก็ตาม แม้ว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์จะเข้ามามีอิทธิพล และมีส่วนช่วยในการทำงานแทนมนุษย์ในหลายบทบาท แต่หัวใจสำคัญของการใช้ AI คือ การใช้เพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยทำงาน และช่วยประมวลผล ซึ่งผู้ใช้ควรเรียนรู้วิธีการใช้ AI ในทางที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วย
สุภาษิตไทยวันนี้ขอเสนอ น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึงมีโอกาสดีก็ควรจะรีบทำ น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึงมีโอกาสดีก็ควรรีบทำ คำพระสอนใจวันนี้ขอเสนอ การเลือกคบคนดีมีแต่นำความสุขมาให้ การเลือกคบคนดีมีแต่นำความสุขมาให้ ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้ขอเสนอ Animal แปลว่าสัตว์ A N I M A L S Animal แปลว่าสัตว์ ช่วงรอยยิ้มปันสุข วันนี้ขอเสนอ ขอขอบคุณคุณครูและนักเรียนที่ร่วมกันหยอดเงินในกล่องสุขละบาท ในเดือนกรกฎาคม คุณครูได้คัดเลือกเด็กที่เรียนดี ความประพฤติดี และต้องการความช่วยเหลือ โดยนำเงินจากกิจกรรมสุขละบาทไปช่วยเหลือน้องๆ เพื่อนๆ นักเรียน สร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคน ขอบคุณค่ะ
รายการต่อไปพบกับช่วงยุวบาลชวนเข้าห้องสมุดค่ะ
คุณธรรม หลวงพ่อเหมือนแควนโพหัก รวมรักศรัทธาเลื่อมใส อุปถัมภ์ค้ำชูชื่อเสียงเกรียงไกรชื่อเสียงเกรียงไกรชุมชนวัดใหญ่โพหักประจักษ์งาม
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกลับมาพบกับพวกเราในช่วงยุวบาลชวนเข้าห้องสมุด วันนี้พวกเรามีหนังสือที่น่าสนใจมาแนะนำเพื่อนๆ คือเรื่อง ปูลินลองทำดู ชื่อผู้แต่งคือภารดี มีนะชัยนันท์สำนักพิมพ์แฮปปี้คิด หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหา เกี่ยวกับเพนกวินสีทองที่ชื่อว่าปูลิน ชอบมองไปบนท้องฟ้าและสงสัยว่า วิวจากบนท้องฟ้าจะเป็นอย่างไรนะ แต่ปูลินบินไม่ได้เหมือนนก แล้วปูลินจะทำอย่างไรดีล่ะ เอ๊ะ ปูลินสงสัยว่ามีต้นไม้ใหญ่เบ้อเริ่มและสูงไปจนถึงก้อนเมฆเลยนี่นา ดังนั้นปูลินจึงออกแรงปีน โดยไม่สนใจที่เพื่อนแย้งว่า เพนกวินปีนต้นไม้ไม่ได้ มาเอาใจช่วยเจ้าเพนกวินสีทองตัวนี้ และลุ้นไปด้วยกันว่าเขาจะปีนไปจนถึงยอดไม้เพื่อชมวิวของท้องฟ้าที่เขาปรารถนาได้หรือไม่ ที่ห้องสมุดโลกนิทานของหนูนะคะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ในช่วงพักกลางวันในวันนี้ก็คือ กิจกรรมบันไดงูสู่การอ่าน ที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาสมอง ฝึกการอ่าน การพูดและการสังเกต และยังทำให้เกิดความเพลิดเพลิน ซึ่งมีของรางวัลให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันมากมาย อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะ สำหรับช่วงยุวบาลชวนเข้าห้องสมุดก็ได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ พบกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้า พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
พอบรวมใจรักสามัคคี ประพฤติดีสีตำบลยนต์ยินมา วิชาการดนตรีการกีฬา